ก็วันนี้เป็นการประชุมครั้งแรกของคอรอมอใหม่นะครับหลังจากที่มีการถวายสัตย์เรียบร้อยแล้วนะครับถือเป็นการปฏิบัติงานเป็นวันแรกนะครับก็เป็นเป็น เป็นวันมงคลนะครับและเมื่อเช้านี้ก็ได้พบปะกับตูนบอดี้สแลมนะด้วยการพูดคุยหารือหลายๆประเด็นด้วยกัน ก็ชื่นชมในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับที่มีความคิด ที่ดูแลสังคมนะเขาไม่ได้คาดหวังมุ่งหวังอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้จะมี อะไรล่ะมีกระแสมากมายขนาดนี้นะครับผมก็บอกว่าก็รักษาความดีนี้ไว้ดำรงความมุ่งหมายเดิมเอาไว้นะครับ ในฐานะที่ก็เป็น ไอดอลของคนรุ่นใหม่แล้วนะครับก็อยากจะให้นำไปสู่การ นำไปสู่การปฏิบัติเช่นเดียวกันอีกหลายๆคนที่มีชื่อเสียง ในสังคมในวันนี้นะครับทำให้ประเทศชาติมั่นคงปลอดภัย แล้วก็ มีความสุขอย่างยั่งยืนนะครับ ก็รับปากกันว่าก็จะช่วยกันทำขับเคลื่อนในหลายอย่างซึ่ง มีศักยภาพในงานด้านมวลชนนะครับ เรื่องการประชุมในวันนี้มีการหารือปลดล็อกก็ไม่ได้มีหารือเรื่องเหล่านี้นะครับก็ได้ชี้แจงอธิบายไปแล้วนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องการตรวจพบอาวุธสงครามอันนี้ก็กำลังตรวจสอบอยู่นะ ว่าเป็นกลุ่มไหนใครทำอะไรอย่างไรนะเอามาทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นะก็สิ่งที่น่าจะกังวลมากกว่าก็คือมันมีอยู่ที่อื่นอีกหรือเปล่าวันนี้ก็มีการตรวจสอบติดตาม สืบสวนต่อไปนะครับ สิ่งแรกที่พบก็มันเป็น มันเป็นล็อตเดียวกันนะครับกับที่เกิดเหตุในช่วงที่ผ่านมาแต่คราวนี้จะเกี่ยวข้องกับใครก็รับผิดชอบกันแล้วกันนะครับ ให้เป็นเรื่องการตรวจสอบ เรื่องหนังสือเดินทางของประเทศอังกฤษผมยังไม่ได้มีข้อมูลเรื่องนี้นะครับ ประเทศใดก็เช่นเดียวกันผมก็ยังไม่รับการรายงานนะครับ เรื่อง ตระกูล ที่ไม่อยากยุ่งกับการเมืองอีกเลยก็เป็นเรื่องของท่านนะครับ เรื่องการแก้ปัญหายางพาราวันนี้ก็ได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ไปดูมาตรการนี้ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์นะครับรวมความไปถึงเรื่องคสช กยท นะครับก็ต้องไปแก้ปัญหาให้ได้นะครับ ภายใต้ปัจจัยต่างๆนะทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับ ในส่วนของความร่วมมือสามประเทศหลักในการผลิตยาง ซึ่งเราเป็นประเทศที่ผลิตมากที่สุดก็ได้มีการหารือว่าจะทำกันอย่างไร ในเรื่องของเอ่อการลดจำนวนในการนำส่งออกเพื่อจะให้ราคามันสูงขึ้นคราวนี้บ้านเรามันก็คือปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่ที่ประกอบอาชีพ สวนยางในขณะนี้นะครับเราก็ต้องไปหามาตรการเสริม ว่าจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรผมไม่อยากให้เดือดร้อนทั้งสิ้นนะนะ เรื่องของคำถามอะไรที่ว่าผมก็ไม่ได้นำมาใช้อะไรผมเพียงแต่ว่าเอามาดูที่อะไรที่มัน ผมทำได้ผมก็ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องของกฎหมายก็เรื่องก็เป็นเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญว่าไปนะ โอเคนะครับผมมีเรื่องที่แจ้งเพียงเท่านี้ครับขอบคุณนะ